ฮอดหน้าหนาวคิดฮอดผู้สาวอ้ายเด มองเถียงนาเซ จำได้บ่เด คนไข้ เขาเหลืองเต็มทงเฮาสองคนลงเกี่ยวใจ สิฮักกันไป พุ่นเดเจ้า ว่า สองปีกว่าพี่จากนาไปหางานทำยังจำทุกคำเจ้าเคยย้ำบ่ลืมสัญญา สองปีผ่านไป แล้วจังใดคือจังเงียบละ บ่เห็นมา หน้าหนาวอ้ายนั่งเฝ้าเถียง เถียงนา หลังนี้มันมีเรื่องราวมองอ้ายกับเจ้า เคยผูกหากันห่วมเฮียงหนาวปีนี้มีเพียงอ้ายนั่งเฝ้าเถียง เพียงลำพัง บ่มีเจ้าจังวันก่อน วอนสายลมหนาวพัดส่งข่าวให้เจ้าฮู้แน่ ถึงพ่อถึงแม่เพิ่นท่าลาคืนบ้านดอน ลมหนาวพัดวีวี คือทอดอีหลีงามงอนอ้ายกอดหมอน นอนหนาวรอเจ้าคืนถิ่น เถียงนาหลังนี้มันมีเรื่องราว มองอ้ายกับเจ้า เคยผูกหากันห่วมเฮียง หนาวปีนี้มีเพียงอ้ายนั่งเฝ้าเถียง เพียงลำพัง บ่มีเจ้าจังวันก่อน วอนสายลมหนาวพัดส่งข่าวให้เจ้าฮู้แน่ ถึงพ่อถึงแม่เพิ่นท่าลาคืนบ้านดอน ลมหนาวพัดวีวี คือทอดอีหลีงามงอนอ้ายกอดหมอน นอนหนาวรอเจ้าคืนถิ่น อ้ายกอดหมอน นอนหนาวถ้าเจ้าคืนบ้าน สำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่หนึ่งเลยนะครับผมวันนี้เราจะไม่ใช้คาโป้นะครับเสียงจะต่ำกว่าคีย์มาตรฐานอยู่นะครับ ก็จะเน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บเช่นเดิมนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับในเพลงนะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผมจะนับแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับผม ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บเช่นเดิมนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงนะครับผมให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่า จะประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแช แน่จักเทื่อ หนึ่งคนหนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน